สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หลักสี่ค่ะ รถไฟฟ้าสีชมพูนะคะ สถานีเชื่อมต่อ ชานเมืองสายสีแดงค่ะ นะคะ ที่สถานีหลักสี่ของ รถไฟฟ้าสีชมพู อันนี้ในชานชาลานะคะ ฝั่งนู้นรถเข้าชานชาลาแล้วค่ะ จากหลักสี่นะคะ เดี๋ยวเขาจะมุ่งไปที่สถานีวัดพระศรีค่ะ ที่สถานีรถไฟฟ้าสีชมพูนะคะ หลักสี่ เพื่อนๆดูภาคพื้นถนนค่ะ ดีไหม อันนี้เราอยู่ในชานชาลา นะคะ เราอยู่ในชานชาลาค่ะ แล้วอันนี้คือภาคพื้นดินค่ะ นะคะ ไม่สูงใช่ไหมคะ รู้สึกสถานีหลักสี่ของสีชมพูจะเป็นสถานีที่ต่ำที่สุดนะคะ อยู่ใกล้พื้นดินมากที่สุด เพื่อนๆดูบรรยากาศสิ บรรยากาศนะคะ ที่สถานี รถไฟฟ้าสีชมพูหลักสี่ค่ะ สถานีนี้เชื่อมต่อสีแดงด้วยนะคะ มองไปไกลๆนะคะเพื่อนๆ เราจะเห็นว่า น้องนมเย็น กำลังจะเข้าสถานีหลักสี่แล้วค่ะ มาจากทางด้านวัดพระศรีมหาธาตุ มาจากทางด้านราชภัฏพระนครนะคะ เลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีหลักสี่ค่ะ
ภาระตามเส้นทาง พร้อมกับหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อน ขอบคุณค่ะ Attention,
เลี้ยวไปเลี้ยวมาเมื่อสักครู่มาถึงสถานีแล้วค่ะ
please and allow other passengers to exit
สถานีหลักสี่ค่ะ ทุกคนนี่เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะ ที่น้องนมเย็นเปิดให้บริการ สัปดาห์แรกเปิดถึงสองทุ่มใช่ไหมคะ สัปดาห์ที่สองสี่ทุ่ม แล้วก็จะเป็นสัปดาห์ที่สาม หกทุ่มเลย เที่ยงคืนนะคะ แล้วก็เหมือนว่าจะขยายเวลาจากฟรีถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาใช่ไหมคะ ขยายไปถึงสองมกราเลยค่ะ มีโอกาสมาเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆ มันเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะช่วงนี้มาเที่ยวแบบฟรีๆ นั่งไปนั่งมานะคะ ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่ประหยัด แล้วมีคุณค่ามากเลยอะ มีความสุข เห็นไหมคะ ประเทศไทยเราก็น่ารักนะ เพื่อนคะ จากที่สถานีหลักสี่นะคะ พอเราลงมาถึงชั้นล่าง ไม่ต้องกลัวหลงค่ะ รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงนะคะ จะบอกเลยว่าไปทางไหนทางไหน จะมีป้ายบอกทางไว้ตลอดนะคะ ว่าทางไหนไปทางไหน ทางออกหนึ่งสอง เดี๋ยวเราออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปสีแดงกัน สถานีหลักสี่นะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นสถานีที่ต่ำที่สุดในบรรดาสีชมพูทั้งหมด สามสิบ สถานีนะคะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้ปุ๊บลงมาถนนเลย จากสถานีสีชมพูนะคะ หลักสี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปสีแดงกันบรรยากาศดีๆค่ะ ดีนะคะ สายสีไหนก็จะบอกสีนั้นชัดเจนเลย อันนี้สีแดงค่ะ ดูสีเป็นหลักยังได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปตามทางนี้นะคะ แล้วไปเดินสกายวอล์กกันทุกคนบรรยากาศที่สถานีหลักสี่นะคะ อันนี้เรามาอยู่ที่สกายวอล์กเชื่อมไปสีแดงแล้วค่ะ อันนี้สกายวอล์กจะมุ่งหน้าไปสีแดงค่ะ เก๋ไก่ไหมเดินเกือบสุดสกายวอล์กทางด้านนี้แล้วค่ะ นู่นค่ะ สถานี เราอยู่ในสกายวอล์กนะคะ มาจากฝั่งสีชมพู จะไปสีแดงค่ะ เดินลิงก์กันสะดวกมากๆค่ะ เพื่อนๆถือโอกาสมาเที่ยวนะ ช่วงเนี้ย เที่ยวกรุงเทพตอนนี้ Amazing มากเลย เพราะว่าสีชมพูจะฟรีถึงวันที่สองมกราเลยนะคะ ถ่ายบรรยากาศภาคพื้นถนนให้เพื่อนดูด้วย เรือบินก็มี เพื่อนเห็นไหมคะ เรือบิน เรือบิน เป็นสกายวอล์กที่ใหญ่จังเลยอ่ะ เดี๋ยวมาเที่ยวกรุงเทพกันนะคะ จะเข้าชานชาลาของสถานีสีแดงแล้วค่ะ รถไฟชานเมือง โอ้โห Amazing มากเลย เพิ่งเคยมาเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนั้นมาที่เอ่อกรุงเทพอภิวัฒน์ก็ได้มาเห็นนะนะคะว่า เอ้ย ขึ้นสถานีสีแดงไปอย่างนี้อย่างนี้ แต่เราก็ยังไม่ได้ขึ้นนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นแล้วแหละ ตื่นเต้นมาก เราก็มาจากปริมณฑลนะคะ เรามาจากสมุทรปราการค่ะ ปกติเส้นนี้แทบไม่ได้มาเลย เพราะว่าถ้ามาทางรถประจำทางมันคงไม่ไหวอะค่ะ แต่ตอนนี้มาด้วยสีชมพูสะดวกที่สุดในโลก เพื่อนๆมาดูวิวตรงนี้ค่ะ ห้างนี้ห้างอะไรคะเนี่ย เชยยังไม่เคยมาเที่ยว ติดหลักสี่เนี่ยค่ะ ซื้อตั๋วก่อนนะคะ ยี่สิบบาทตลอดสาย ได้ตั๋วมาแล้วค่ะ ไปบางซื่อค่ะ เห็นกลางกรุงเทพอภิวัฒน์พอแตะเหรียญเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆอยากจะไปไหน รังสิตบางซื่อ ทางขึ้นค่ะ ช่วงนี้ ยี่สิบบาทตลอดสายนะคะ เห็นวันนั้นเอ่อมีการคุยกันกับรัฐบาลนะคะ กับทางรถไฟไหมคะ บอกว่า ยี่สิบบาทตลอดสายนี่ขาดทุนนะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสรีบมาใช้โอกาสนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสอันดี เพราะปกติรถเส้นนี้ไม่ได้สูงสุดที่ ยี่สิบ นะคะ ขึ้นมาถึงบนชานชาลาแล้วค่ะ บอกทุกคนตรงๆตรงๆตื่นเต้นน่ะ จริงๆนะ คือก็ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ <laughs> ไม่ได้อยู่ไกลกรุงเทพเลยนะคะ อยู่สมุทรปราการค่ะ ถือโอกาสอันดีค่ะ มาเที่ยวสีชมพู แล้วก็มาเที่ยวนี่เลย ลงหลักสี่มาลิงก์กับสีแดงค่ะ เพื่อนๆดูสถานีดิ ทำไมมันใหญ่อย่างนี้ อ๋อ เพราะมีรถไฟหลายสายผ่านทางนี้ใช่ไหมคะ ทางไกลต่างจังหวัดก็ต้องผ่านทางนี้ เลยมีกี่รางก็ไม่รู้ค่ะ หายอลังการมาก ด้านนอกนะคะ สีแดงนะคะ จะเป็นของรฟทค่ะ ชอบใจจังเลยอ่ะ เหมือนอุโมงค์อะไรใหญ่ๆอ่ะเพื่อนๆดูดิ เพื่อนที่มาเป็นประจำคงจะว่าโอ้ย ไม่เคยเห็นเลย <laughs> ไม่เคยเห็นค่ะ ดูสิ อีกสองนาทีค่ะ สีแดงจะเข้าชานชาลา จะมีสาย พอวิ่งด้วยไฟฟ้าใช่ไหมคะ อุ้ยมีเพลงชาติไทยด้วย รถมาแล้วค่ะ
ต่อไป ด้าน ด้านเราจะเห็นว่าจะมีรถที่เป็นแบบ ไฟฟ้า
ว้าว Amazing มากทุกคน เราจะได้ขึ้นสีแดงครั้งแรก พาเพื่อนๆไปที่สถานีวัดเสมียนนารีนะคะ